สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับสองเด็กบ่าวพัน Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวเล็กสิมาพาทุกคนเนาะ มื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่เนาะ อ่า เดือนธันวาเนาะ ปีสองพันยี่สิบสามเนาะ เดือนนี้ก็เดือนเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะพี่น้องเนาะ อ่า ตอนนี้การฤดูหนาวเขามาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวเล็กอยู่เมืองในเมืองไชธานีเนาะ ตอนเช้าๆก็มีอยู่ประมาณ อ่า สิบห้า สิบหกองศานี่เนาะ ค่อนข้างว่าหนาวอยู่เนาะพี่น้อง ฝากถึง เอฟ ซี เนาะของบ่าวเล็กเนาะ จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องบ่าวเล็กสิพาทุกคนมาขี่รถเลาะเนาะ บรรยากาศริมแคมทางเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสองโมงยังเนาะ แต่ว่าตอนบ่ายๆแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างมีลมแรงอยู่เนาะ บรรยากาศพัดวิวๆเนาะ หนาวแรงนะพี่น้อง บ่าวเล็กก็เลยมาออกเนาะ ออกมาข้างนอกตามบรรยากาศเนาะ มาตอนเช้าๆก็ค่อนข้างว่าหนาวโพดพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าเอาตอนบ่ายๆเนาะ เที่ยงๆแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง มาเอาบรรยากาศเนาะ นี่ลมพิวๆเนาะ นี่ก็คือเส้นทาง อ่า แยกเข้ามาทางเลขสิบสามเหนือเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนี่ทางสองเลนเนาะ ที่ปลูกต้นไม้เนาะเรียบตามแคมทางเนาะ มีไฟเยื้องทาง ค่อนข้างว่าเขตนี้เป็นเขตที่ว่าค่อนข้างว่าเจริญเนาะ อันนี้ก็แดดอยู่เนาะพี่น้องพอแดดอยู่มื้อนี้เนาะ แต่ว่าค่อนข้างว่าอากาศยังหนาวแรงเนาะอยู่พี่น้อง อ่า เป็นจั่งใดเนาะ เอฟ ซี ทางว่า เอฟ ซี ของบ่าวเล็กเนาะ หนาว หนาวหรือว่าตอนนี้เนาะ จักองศาเนาะพี่น้อง จั่งใดก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะบ่าวเล็กสิพาทุกคนมาขี่รถเลาะเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศอากาศเที่ยงๆนะพี่น้องเนาะ สบายดี เอฟ ซี เนาะ ทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทยนะครับ อันนี้ค่อนข้างค่อนข้างว่ามีลมหลายอยู่เนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่เย็นสดชื่นเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้ออกมาทางข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเลยสิ นี่พี่น้อง บาเลยสิไปเอาน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ เติมน้ำมันใส่เพื่อ พา เอฟ ซี ทุกคนมาเลาะเนาะชมบรรยากาศเนาะ เลาะเบิ่งว่า น้ำมันตอนนี้มันมีลิตรหนึ่งเท่าไหร่แล้วพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็น บ้านน้ำมัน หลังจากเติมน้ำมันแล้วพี่น้องเนาะเราเลยก็มาลองเติมคุณดอนเนาะ น้ำมันตอนนี้ อ่าแอดซังเนาะธรรมดาเนาะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเนาะ เราได้ใช้ เดินทางเนาะถึงอยู่หกสิบห้าพัน และสองลิตร จุด เก้าร้อยสามเก้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าตอนนี้เป็นจังไร อ่า ตอนนี้ก็ค่อนข้างว่าก็บ่แพงปานใดนะพี่น้องเนาะ ลิตรหนึ่งก็ถึงอยู่สองพันปลายเนาะ ที่ว่าไล่อยู่ ตอนนี้ตอนนี้ก็ว่าเลยก็เตรียมไปเอายานะพี่น้อง ซื้อยาให้ภรรยาเนาะ สิบหัวเนาะ นำพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะ เพราะเพราะว่ายามบ่ายนะพี่น้องเนาะพี่น้อง ใส่แดดจ้าๆไปพี่เลยเนาะพี่น้องแต่ว่า ค่อนข้างว่าบ่ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ยังหนาวสมควรอยู่ โรงเรียนพี่น้อง บรรยากาศของข้างทางถือว่าไล่อยู่ อ่า ตอนนี้บาเล็กไทย ตากล่องนะ แอคชั่นคาเมล่านะพี่น้อง บาเล็กซื้อมาก็ประมาณอืม เท่าไหร่วะสองพันสองพันนิดๆพี่น้องเนาะ ก็ค่อนข้างว่าไล่ผลเรียกว่าหรือว่า ไล่ อ่าเขาไม่เรียกว่าอย่าง ไล่ดีอยู่เนาะ เลยภาพออกมาคมชัดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นตลาดเนาะ ไชยสมบูรณ์ ร้านขายน้ำปอน้ำปั่นนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้จุดประเด็นของ บ่าวเล็กก็คือมาเอายาเนาะ หลังจากไล่ยาแล้วนะพี่น้องเนาะ บ่าวเล็กก็มาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะพี่น้องเนาะ อ่า อากาศก็ค่อนข้างว่าแดดแรงเนาะ แต่ว่า ความร้อนบ่มีเลยพี่น้อง มีแต่ลมเนาะลมเย็นช่อยๆพี่น้องเนาะ แต่ว่าลมแรงเลยพี่น้อง ทั้งแดดทั้งลม แต่ว่าตอนเช้าๆนี่ก็ ประมาณ สิบ สิบสี่ สิบห้าองศาเนาะ สิบสี่องศา สิบสี่ สิบห้าองศานี่ค่อนข้างว่าหนาวแรงพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าห้องเนาะบ่าวเล็ก เนื่องจากทางใหญ่เนาะเข้ามาประมาณ อ่า หกร้อยเมตรนะพี่น้องเนาะ ก็ถึงแล้วนะ เนาะ ลมพัดเย็นช่อยๆนะพี่น้องเนาะป่าไม้ธรรมชาติ มีเตาเตาหน้าเนาะ ก็จะเป็นวัดเนาะพี่น้องวัดป่าเนาะ บ้านไชยสมบูรณ์ อยู่ว่านั่นเนาะมีต้นไม้หลายเนาะต้นไม้ใหญ่เนาะ ก็ค่อนข้างว่าเย็นแรงอยู่ บรรยากาศชิลๆนะพี่น้อง เขตนี้เนาะก็จะเป็นว่า เขตที่ว่าอ่าทางเข้า ของบ่าวเล็กนี่คือว่า ก็ ง่ายสมควรเนาะ ทุลักทุเลเนาะเดินทางเนาะยามฝนนี่โอ้แฮ่งคัก ยามแล้งนี่ก็ยามฤดูหนาวนี่ก็คุยเนาะพี่น้อง ยามหยังก็ยามใดก็บ่ปานไหลเนาะพี่น้องเนาะ มันคุยมันอิหยังมากมายเลย เอาคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ลงมาเพียงสักนี้พี่น้องเนาะโอกาสหน้าเนาะ ตอนนี้สินำพา ไปเดินไปเที่ยวที่ไสหรือว่ากินอีหยังเนาะมาฝากพี่น้องเนาะ อ่า ฝากทุกคนเนาะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเนาะ ถ้าว่าเป็นการดีก็จะเป็นการกดติดตามในครั้งเนาะ จะเป็น ขอบใจอย่างรุนแรงพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ ฝากไปพี่น้องส่ำนี้นะพี่น้องบ๊ายบาย